สวัสดีครับทุกคนครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงหลอนตามสั่ง อยู่กับผมครับหนึ่ง nuenglc สำหรับเรื่องราวความสยองขวัญในวันนี้ที่ผมจะเล่าให้ฟังนะครับต้องบอกเลยว่าเป็นเรื่องราวสยองขวัญที่เกิดขึ้นใน โรงเรียนชื่อดังในจังหวัดอุทัยธานีครับ โรงเรียนนี้เนี่ยติดอันดับหนึ่งในห้าของจังหวัดเลยนะครับแต่ใน อี พี นี้ครับผมขออนุญาตที่จะไม่บอกชื่อโรงเรียนนะครับเพราะผมกลัวว่าเดี๋ยวรุ่นน้องที่โรงเรียนเนี่ย เด็กๆที่โรงเรียนทุกคนนี้จะไม่กล้าเรียนกันนะฮะ ยังไงแล้วนะครับถ้าใครรู้เนี่ยก็ ใบ้ๆกันเพื่อนคอมเมนต์มาแบบใบ้ๆก็พอไม่ต้องเอ่ยชื่อโรงเรียนจริงนะครับ ต้องบอกเลยครับว่าเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นใน อี พี นี้นะครับเป็นประสบการณ์สยองขวัญจากผู้ฟังทางบ้านที่เรียนอยู่ที่โรงเรียนแห่งนี้ครับ เขาเองเนี่ยไปเจอเรื่องราวแปลกๆตอนสมัยเรียนอยู่ชั้นม.ปลายครับ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังกันต้องบอกเลยนะครับว่าจะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม รับฟังกันให้ดีๆเรื่องราวเรื่องนี้ครับถูกส่งมาจากผู้ฟังทางบ้านท่านหนึ่งผมขอใช้นามสมมุติว่าคุณกรณ์นะครับ คุณกรณ์เนี่ยได้ส่งเรื่องราวนี้เข้ามาครับบอกว่าโรงเรียนในสมัยที่เขาเรียนอยู่ตอนชั้นม.ปลายที่จังหวัดอุทัยธานีนี้เนี่ย เขาเนี่ยไปเจอเรื่องราวมาตอนสมัยเรียนอยู่ม.ประมาณม.สี่ถึงม.หกเห็นจะได้ ต้องขอเท้าความก่อนเลยครับว่า โรงเรียนที่เขาเรียนอยู่นี้นะฮะเดิมทีเนี่ยพื้นที่ของโรงเรียนครับที่เขาพูดพูดต่อๆกันมานะว่าโรงเรียนแห่งนี้เนี่ยสมัยก่อนนะครับเคยเป็นเหมือนกับเป็นสนามรบมาก่อนเสร็จปุ๊บไปไปมาๆเขาก็มาสร้างเป็นโรงพยาบาล จากโรงพยาบาลครับเขาก็ถูกปรับเปลี่ยนมาเป็นโรงเรียนครับ พอใบแค่นี้เนี่ยน่าจะพอจะรู้จักโรงเรียนแห่งนี้กันดีแล้วอย่างที่ผมบอกไปครับว่าผมจะขออนุญาตที่จะไม่บอกชื่อโรงเรียนแห่งนี้ก็แล้วกันเรื่องราวเรื่องนี้ครับมันเกิดขึ้นในสมัยที่เขานั้นเข้าเรียนม สี่ซึ่งเขาเองเนี่ยย้ายจากโรงเรียนเดิมที่เรียนอยู่ใกล้บ้านครับเพราะว่าโรงเรียนเดิมที่ย้ายมาเนี่ยมันสุดแค่ม สามก็เลยต้องย้ายมาเรียนที่โรงเรียนแห่งนี้โดยการเดินทางมาแต่ละครั้งครับก็จะเดินทางโดยรถรับส่งนักเรียนถ้าวันไหนมีเหตุต้องเลิกเรียนผิดเวลาหรือว่าเลิกก่อนเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วก็จะขี่รถจักรยานยนต์ของแม่นะครับมาโรงเรียนเองซะเลย พอได้เข้ามาเรียนที่ม สี่ของโรงเรียนแห่งนี้ครับตอนนั้นเองเนี่ยเขาเลือกเรียนสายวิชาศิลป์คณิตครับตอนเข้ามาเรียนที่ม สี่ที่นี่เนี่ยก็ไม่ค่อยได้มีเพื่อนใหม่อะไรกับเขาหรอกครับเพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วคนที่ต่อม สี่โรงเรียนนี้ ก็เป็นผู้พวกที่เรียนกันมาตั้งแต่ม หนึ่ง ม สามแล้วก็ขึ้นม สี่มาพร้อมกัน เขาเองเนี่ยเป็นนักเรียนใหม่ครับที่ย้ายเข้ามา ก็ทำความรู้จักกับเพื่อนหลายคนครับในตอนที่เข้าไปเรียนจนสนิทกับเพื่อนอยู่กลุ่มกลุ่มหนึ่ง เรื่องราวมันเกิดขึ้นเมื่อตอนสมัยที่เรียนอยู่ตอนเทอมสองครับ ตอนนั้นเองเนี่ยมันมีกิจกรรมเต้น ของทางชมรม To Be Number One ครับเกิดขึ้นมาซึ่งเขาเองกับเพื่อนๆเนี่ยก็ได้มีการรวมตัวรวมกลุ่มกันครับเพื่อที่จะไปเข้าประกวดงานงานนี้ด้วยกัน ครั้งนี้เนี่ย ครูที่เป็นเจ้าของชมรมเนี่ยได้เห็นความสามารถได้เห็นความกล้าแสดงออกของเขานะครับก็เลยได้ชักชวนให้เข้ามาอยู่ในชมรมด้วยกันเลยหลังจากนั้นมาครับช่วงเวลาพักเที่ยง วันนั้นเนี่ยจำได้ครับว่าเป็นวันที่ฟ้าครึ้มๆเมฆเนี่ยเยอะเป็นพิเศษเลย วันนั้นไม่มีแดดเลยครับ ปกติแล้วหลังจากกินข้าวเสร็จที่โรงอาหารครับ ก็จะนัดกับเพื่อนๆประมาณ สี่ห้า คนที่อยู่ในชมรมเดียวกันเนี่ยมานั่งเล่นกันอยู่ที่หน้าห้องคอมอย่างเป็นประจำห้องคอมห้องนี้ครับมันจะอยู่ชั้นบนสุดของอาคารเรียนเลยในช่วงนั้นเนี่ยหลังจากที่กินข้าวเสร็จอะไรเสร็จครับด้วยความที่ว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนกินข้าวเร็วด้วยก็มักจะขึ้นมารอเพื่อนอยู่คนเดียวเป็นประจำ ตอนขึ้นมาเนี่ยก็มานั่งเล่นโทรศัพท์นั่งดูนู่นดูนี่อะไรไปรอเพื่อนไปเรื่อยเปื่อย ในจังหวะที่กำลังนั่งไปได้สักพักหนึ่งครับตรงหน้าคอมเนี่ยมันจะมีโต๊ะโต๊ะหนึ่งตั้งอยู่เขาเองก็นั่งอยู่ตรงนั้นนั่นแหละครับ ระหว่างที่นั่งรอเพื่อนก็จับโทรศัพท์ขึ้นมาเล่น ก็ตกใจครับ เพราะว่ามันมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง มันนั่งอยู่ข้างๆเขาตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ด้วยความที่ว่าเขาเองคิดในใจนะครับตอนนั้นคือคิดว่าตัวเองเนี่ยมานั่งจนชินเลยไม่ได้สังเกตครับว่าน้องเนี่ยมานั่งตั้งแต่เมื่อไหร่ ก็นั่งเล่นโทรศัพท์ไปเรื่อยครับแต่มารู้ตัวอีกทีหนึ่งคือมีน้องผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยมันนั่งอยู่ข้างๆแล้ว พอเขาได้เห็นเช่นนั้นเขาก็อุทานเสียงดังเลยครับว่าเฮ้ยน้อง น้องมานั่งแต่เมื่อไหร่เนี่ย น้องผู้หญิงคนนี้ที่มานั่งครับ ใส่ชุดนักเรียนน่าจะเป็นชุดนักเรียนม.ต้นครับน้องเนี่ยหันมาตอบด้วยน้ำเสียงปกติว่า หนูก็นั่งมานานแล้วนะ มันนั่งก่อนที่พี่จะมาอีกทำเป็นตกใจไปได้ หนูก็อยู่ตรงนี้ทุกวันนั่นแหละ เธอเนี่ยตอบมาด้วยน้ำเสียงประมาณว่าแบบปกติมากๆจนเขาไม่ได้เอะใจอะไรหรอกครับเขาบอกว่าน้องคนนี้ที่มานั่งเนี่ย ขาวครับน่ารักดี แต่มันก็แปลกอย่างหนึ่งครับผิวน้องเนี่ยขาวซีดไปหน่อย เขาก็เลยตอบน้องคนนี้ไปครับว่าอ๋ออ๋อเหรอเออพี่ขอโทษแล้วกันพี่ขอนั่งด้วยนะ น้องก็ตอบมาครับว่า พี่นั่งไปเถอะ เดี๋ยวเพื่อนพี่ก็มาแล้วไม่ใช่หรอ หลังจากนั้นนี่แหละครับเหตุการณ์ต่อไปที่ทำให้เขาต้องอึ้งไปเลยเพราะว่า อยู่ดีๆครับ น้องผู้หญิงคนนี้ก็ลุกขึ้น แล้วก็เดินเข้าไปในห้องคอมครับ เขาเองเนี่ยถึงกับตาค้างไปเลยเพราะว่า ประตูห้องคอมมันปิดครับ แต่น้องผู้หญิงคนนี้ เดินทะลุประตูห้องคอมเข้าไปเลย ทำเอาตัวของเขาเนี่ยนิ่งครับ ค้างไปสักพักหนึ่ง ในจังหวะนั้นเนี่ยมันเป็นจังหวะเดียวกันกับที่มีเพื่อนคนหนึ่งครับมันกำลังเดินบันไดขึ้นมาพอดี จังหวะเดียวกันกับที่มันเห็นว่าน้องผู้หญิงคนนี้ เดินทะลุประตูห้องคอมเข้าไปครับ เพื่อนคนนี้เนี่ยมันก็อึ้งอยู่ตรงบันไดนั้นสักพัก ก่อนที่เขาเนี่ยจะหันไปเห็นสีหน้าของเพื่อนครับว่า มันยืนตาค้างเลยครับของในมือเนี่ยในมือถือแก้วน้ำเนี่ยสั่นดิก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 เลย ก็เลยถามเพื่อนว่าเฮ้ยมึงมึง มึงเห็นไหมวะมึงเห็นไหมวะ ไอ้เพื่อนคนนั้นที่เดินมาตรงบันไดมันก็บอกว่า กูเห็นเชี่ยเต็มตาเลย รออะไรล่ะไปดิวะ ทำมาตัวของเขากับเพื่อนคนนี้นะครับพากันวิ่งจากชั้นบนสุดเนี่ยวิ่งลงมาบันไดมาตรงนั้นนะวิ่งแบบลืมไปเลยครับว่ามีบันไดกี่ขั้น วิ่งกันมาสองคนครับไอ้เพื่อนที่เหลือกำลังจะขึ้นไปเขาเนี่ยก็พยายามห้ามไว้ว่าเฮ้ยเฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องขึ้นไปเดี๋ยวกูเล่าอะไรฟังเดี๋ยวฟังไปก่อนไปก่อน ตอนนั้นเองครับไอ้เพื่อนที่กำลังจะขึ้นมาเนี่ยมันก็ไม่เชื่อครับมันบอกว่าพวกมึงเป็นอะไรกันเนี่ยวิ่งหน้าตาตื่นกันมาเลย เขาเองก็เลยบอกว่างั้นไปเดี๋ยวกูไปเล่าให้ฟังเป็นเจอกันตรงที่โต๊ะหินอ่อนใต้ตึก ก็ไปนั่งรวมกลุ่มกันครับ ก็โดยที่มีเขาแล้วก็เพื่อนอีกคนหนึ่งที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยกำลังพูดกำลังสาธยายเลยครับว่าเหตุการณ์เป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ แต่พวกที่เหลือเนี่ย มันไม่มีใครเชื่อเลยครับว่าสิ่งที่เขาเจอกับเพื่อนคนนี้เจอเนี่ยไปเห็นอะไรกันมาพวกมันเนี่ยคิดว่าพวกเขานั้นแต่งเรื่องขึ้นมาครับก็พยายามนั่งอธิบายให้เพื่อนฟังครับว่าไอ้สิ่งที่ไปเจอกันเนี่ยมันเป็นอย่างนี้เนี่ยเว้ยกูเห็นผู้หญิงคนนึงเดินทะลุเข้าไป แต่เพื่อนที่นั่งอยู่เนี่ยครับ มันไม่มีใครเชื่อเลยสักคนเขาเองก็เลยบอกว่าเออถ้ามึงไม่เชื่อเนี่ยมึงก็ขึ้นไปเองเลยไปดูเองเลยแต่กูสองคนเนี่ยไม่ไปนะ หลังจากนั้นครับตัวของเขากับเพื่อนที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยก็ขึ้นไปบนห้องเรียนครับไปเพื่อที่จะรอเรียน ไอ้พวกกลุ่มที่เหลือเนี่ยมันไม่เชื่อครับมันก็เดินขึ้นไปของมันไป พอถึงเวลาเรียนครับเสียงออดในโรงเรียนเนี่ยดังขึ้นมา สักพักหนึ่ง พวกที่เหลือเนี่ยมันก็เดินเข้ามาเรียนตามปกติครับ แต่สีหน้าแต่ละคนเนี่ยไม่สู้ดีกันสักคนเลยเหมือนมันกลัวอะไรบางอย่าง เขาเองก็เลยถามเพื่อนไปครับว่าเป็นไงมึง พวกมึงโอเคไหมวะ เพื่อนที่ไปเนี่ยมันบอกว่า กูน่าจะเชื่อมึงตั้งแต่แรกว่ะ พอพวกกูขึ้นไปนั่งกัน คุยกันได้สักพักหนึ่ง พวกกูก็นินทามึงนี่แหละ ว่าผีเด็กเหี้ยอะไรวะพวกมึงตาฝาดหรือเปล่า อยู่ดีๆมันก็มีเสียงดังออกมาจากห้องคอมครับ เป็นเสียงพูดว่า ทำไมพวกพี่ไม่เชื่อเพื่อนพี่บ้างล่ะ จะได้ไม่ต้องเจอหนู เท่านั้นแหละครับทุกคนเนี่ยพากันวิ่งหน้าตั้งออกมาเลยเพราะว่าในเวลานั้นห้องคอมครับถูกปิดไฟมืดสนิทพวกเขาเชื่อว่าไม่มีใครอยู่ในห้องนั้นอย่างแน่นอนแต่เสียงที่ได้ยินออกมาเนี่ย มันดังออกมาจากในห้องคอมชัดเจนเลยครับและหลังจากนั้น ทุกคนเนี่ยก็พากันเรียนกันตามปกติด้วยสีหน้าที่เหมือนกับคนป่วย ทุกคนมีอาการกลัวนิดหน่อยครับแต่ทุกครั้งที่เรียนเนี่ย จะมีความรู้สึกแปลกๆครับ ว่ามันเหมือนกับ จะมีใครบางคนเนี่ย ยืนมองจากนอกห้อง มีเพื่อนคนหนึ่งครับ ตอนที่มันเรียนอยู่เนี่ยมันบอกว่า ในระหว่างที่มันกำลังฟังอาจารย์สอนไปเนี่ยครับมันเห็นว่ามีน้องผู้หญิงคนหนึ่ง เดินผ่านไป ทีแรกก็ไม่ได้เอะใจอะไรครับคิดว่ามันจะเป็นแบบเด็กเหมือนกับห้องเรียนอื่นเนี่ยมาใช้ห้องคอมถัดไป แต่ปรากฏว่าพอเลิกเรียนครับ ทั้งคาบวันนั้น ห้องคอมเนี่ยมีแค่ ห้องเรียนเขาให้ห้องเรียนเดียวครับที่เรียนคอมกันอยู่แต่เด็กผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเดินผ่านไปโดยที่ไม่ได้เดินออกมาด้วย ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่น่ากลัวมากๆที่เขาพบเจอ ครั้งต่อไปครับที่เขาเจอเนี่ยที่คุณกรณ์เจอเนี่ยเขาบอกว่าเขาเจอตอนที่สมัยทำกิจกรรมในช่วงม ห้าครับ ตอนนั้นเองเนี่ยยังคงเป็นสมาชิก To be number one อยู่ กิจกรรมในตอนกลางวันเนี่ยก็คือต้องแบบไปรณรงค์อะไรกันกับเพื่อนสักอย่างเกี่ยวกับพวกยาเสพติดอะไรประมาณนั้น ซึ่งวันนั้นเนี่ยเป็นวันงานด้วย ทุกคนในชมรมเนี่ยก็มีการเตรียมอุปกรณ์กันครับจัดการงานแยกย้ายกันไปว่าเอ้ยคนนี้ต้องทำอันนี้คนนี้ไปยกของคนนี้ไปตามที่ประธานชมรมบอกไว้ต้องทำอะไรจัดแจงอุปกรณ์จนครบครับแต่ตอนนั้นเนี่ยมันขาดแค่กรรไกรกับเทปกาวและเป็นในจังหวะเดียวกันครับที่กำลังประชุมทีมกันว่าจะไปหาอุปกรณ์ที่ไหนดี มีครูคนหนึ่งครับก็พูดขึ้นมาครับว่าเฮ้ยไปเอาห้องครูเลยห้องครูมีอยู่พอดีไปเอาสิไปหยิบได้เลยทุกคนก็คิดอย่างนั้นครับคิดว่าจะไปเอาที่ห้องครูนั่นแหละแต่ปรากฏว่า ครูที่พูดมาเนี่ยครับ ห้องของแกเนี่ย มันคือห้องคอมครับห้องคอมที่เกิดเรื่องเมื่อตอนสมัยที่เขาเจอตอนม สี่ ซึ่งครูคนนี้ครับห้องทำงานแกเนี่ยจะอยู่ในห้องคอมอีกทีเพราะแกเป็นครูที่ประจำห้องคอมนั้นแกเป็นคนสอนวิชาคอมพิวเตอร์ ประธานชมรมก็เลยบอกให้เขานะครับ ขึ้นไปเอาเลย ไหนๆเองก็อยู่ตรงนี้แล้วเองขึ้นไปเลย ด้วยความที่ว่าเขาเอง ก็เคยมีประสบการณ์สุดหลอนที่เจอเมืองห้องคอมมาเนี่ย ก็ไม่ค่อยอยากจะไปคนเดียวหรอกครับก็เลยชวนเพื่อนคนหนึ่งไปด้วยกัน เพื่อนในคนนี้มันก็ไปด้วยโดยที่มันไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อตอนสมัยที่เขาเรียน ก็ได้ปรึกษากับเพื่อนเขาว่าเฮ้ยมึง มึงไปกับกูเนี่ยมึงกลัวผีไหมวะ กูล่ะเคยเจอผีที่ห้องคอมนะเว้ย เพื่อนมันก็บอกว่ามันกลัวครับ คราวนี้ก็ไม่รู้ทำยังไง เขาคิดในใจเขาว่าเอาไงดีวะ เพื่อนมันตอบมาอย่างนี้ ถ้าเกิดว่ามันมาแบบว่า มาลักษณะที่แบบปกติดีเนี่ยก็ไม่น่าจะเป็นอะไรหรอกมั้ง เขาก็เลยชวนเพื่อนไปครับว่าบอกเออไปไปไปไม่ต้องกลัวหรอกไปกับกู ไปด้วยกันไม่มีอะไรหรอก ด้วยความที่ว่าตอนนั้นเนี่ยที่ขึ้นมาครับ ตอนที่ขึ้นมาถึงบนห้องคอมเนี่ย เดินมาถึงเขามีความรู้สึกว่ามันแปลกๆครับอารมณ์เดิมมันกลับมาแต่ในใจก็คิดครับว่า น้องเนี่ยคนที่เจอตอนสมัยเรียนม สี่ เนี่ยเป็นผีที่ดีครับเป็นผีที่มาในสภาพดีซึ่งถ้าเกิดมาเละๆแบบหัวขาดหรือแบบเสื้อผ้าลุ่งลิ่งแล้วมีเลือดอาบเนี่ยคงจะไม่ดีแน่นอนคงจะไม่มีใครกล้าขึ้นมากับเขาแน่นอนแต่ในใจก็คิดครับว่าน้องมันมาดี อย่างน้อยเนี่ยก็รู้สึกดีขึ้นมานิดนึงครับ ก็เลยตัดสินใจไขประตูเข้าไปในห้องคอมครับเพราะปกติห้องคอมเนี่ยจะล็อกอยู่เป็นประจำถ้าไม่มีวิชาคอมเนี่ยครูแกจะไม่เปิดประตูให้นักเรียนคนอื่นเข้ามาครับ โต๊ะของทำงานที่แกจัดเอาไว้นะครับจะเป็นที่เป็นโต๊ะที่กับขนานกับกำแพงไป ส่วนตรงกลางจะเป็นพื้นที่โล่งๆท้ายห้องเนี่ยจะมีที่เก็บอุปกรณ์เล็กน้อยครับกระจกเนี่ยจะปิดด้วยฟิล์มดำสนิทกระจกเลื่อนได้บานหนึ่งแล้วก็ถัดไปก็จะเป็นประตูห้องคอมเลยในส่วนที่เจอผีน้องผู้หญิงคนนั้นเนี่ยก็คือเจอเห็นว่าน้องเนี่ยทะลุเข้าไปตรงประตูหลักประตูแรกนี้เลยครับ หลังจากที่ไขประตูเนี้ยครับไขไปเนี่ยก็ไปค้นหาอุปกรณ์ตรงโต๊ะครูไอ้เพื่อนที่มาด้วยเนี่ยมันก็เดินเล่นเพลินเลยครับไม่ได้ช่วยหาอะไรสักนิดเลย มันก็เดินไปทั่วในห้องคอมเลยครับด้วยความที่ว่ามันบอกว่านานๆทีมันจะได้ขึ้นมาห้องนี้เหมือนกันเพราะว่าสายที่มันเรียนเนี่ยไม่ได้เรียนห้องคอมมาแบบมาสักระยะหนึ่งแล้ว พอหลังจากที่เขาหาของเสร็จครับก็ตะโกนบอกเพื่อนไปครับว่าเฮ้ยไปไปไปได้ของครบแล้วไปเถอะไปไป ในเวลาเดียวกันนั้นครับไอ้เพื่อนที่มาด้วยเนี่ย มันก็มองไปทางห้องเล็กห้องหนึ่งครับที่มีกระจกดำปิดเอาไว้อยู่ เพื่อนมันก็ชี้ไปทางนั้นครับบอกว่าเฮ้ยมึงมึงดูนี่ดิ เด็กที่ไหนไม่รู้ว่ะแอบขึ้นมาอยู่บนห้องคอม พอเขาเดินไปครับเดินไปตำแหน่งที่เพื่อนบอกให้ดูเนี่ย พอเดินไปเนี่ยปรากฏว่าเขาเห็นว่ามีน้องผู้หญิงคนหนึ่งครับ หันหน้ามาโบกมือให้กับตัวเขาแล้วก็เพื่อน ซึ่งด้วยความที่ว่าตรงนั้นเนี่ยมันไม่มีทางที่ใครเนี่ยจะสามารถเดินเข้าไปได้เลยครับมันจะต้องไขประตูเข้าไปอีกทีนึงแล้วจะต้องเปิดหน้าต่าง ตอนนั้นเองเห็นภาพเนี่ยเพื่อนก็บอกว่ามึง น้องเขาเข้าไปได้ไงวะแต่ตัวเขาเองเนี่ยบอกเพื่อนครับว่า รออะไรเหรอวะไปดิวิ่งดิวะมันจะรออะไร เขาเองเนี่ยก็จับมือเพื่อนครับแล้วก็พากันวิ่งออกมาในมือเนี่ยถือคัตเตอร์อยู่แล้วก็มีพวกสกอตเทปอะไรต่างๆพากันจูงมือออกมาครับด้วยความกลัววิ่งกันลงมายังไม่ทันได้ปิดประตูห้องคอมให้ครูเขาเลยครับก็พากันวิ่งวิ่งออกมา แล้วปรากฏว่าก็ยื่นกุญแจให้อาจารย์ครับแล้วอาจารย์บอกว่าเฮ้ยเอ็งลงมาเอ็งทำไมมากันไวจังวะล็อกห้องให้กูปะเนี่ย เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ล็อกห้องครับ เขาบอกว่าเขารีบจริงๆอาจารย์พวกผมเนี่ยผมเจอเรื่องแปลกๆบนห้องอาจารย์ อาจารย์ก็บอกว่าโอ้โหคิดมาก เออเออพอไม่ต้องล็อกไม่ต้องล็อกไม่เป็นไรเดี๋ยวครูขึ้นไปละไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวครูไปล็อกเองใช้ของเสร็จแล้วก็ไปคืนด้วยแล้วกัน หลังจากวันนั้นครับเขาบอกว่าเขาไม่กล้าขึ้นไปบนห้องคอมของอาจารย์นี้อีกเลยแล้วก็ไม่สนใจด้วยครับว่าของที่ยืมมาเนี่ยจะไปคืนวันไหนยังไงจำได้ว่าใช้เสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนอีกคนนึงครับที่ไม่รู้เรื่องราวเนี่ยไปคืนซะเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยมีความหลังกับไอเด็กผู้หญิงคนที่เขาเห็นนั้นครับรู้เลยครับว่าเด็กผู้หญิงคนนี้เนี่ยน่าจะไม่ใช่คนปกติอย่างแน่นอนจำได้ว่าวันนั้นเนี่ยกลับบ้านมาครับมาเล่าให้แม่ฟังเลยว่าแม่ผมไม่อยากเห็นผีแล้วผมกลัวผีทำไงดีอะแม่แม่มีวิธีไหมแม่ก็พูดไปเรื่อยครับแม่ก็บอกว่าเอ้ยการที่เราเห็นผีเนี่ยมันเป็นบุญนะใช้ตรงนี้สร้างบุญสิอยู่กับมันให้ชินเดี๋ยวก็ดีขึ้น เขาเองเนี่ยก็ได้แต่ตอบไปแม่ครับว่าได้ได้ได้ด้วยความที่ว่าปกติแล้วเนี่ยเดิมทีครับบ้านของเขาเนี่ยจะเป็นครอบครัวที่แบบเอ่อเป็นหมอแก้คุณไสยครับสืบทอดกันมาจากบรรพบุรุษทำให้มีวิชาการที่จะมองเห็นผีเห็นวิญญาณอะไรเนี่ยมันกลายเป็นเรื่องปกติของครอบครัวเขาไปแล้วครับซึ่งเขาเองเนี่ยก็บอกว่าเห็นมาตั้งแต่เด็กแต่เห็นจนบ่อยก็จริงครับแต่มันไม่เคยชินสักครั้งหนึ่งเลย หลังจากวันนั้นครับ แม่ก็พูดประมาณนี้ว่าเอ้ยอยู่ให้ชินไปเถอะเดี๋ยวก็ดีขึ้น ผ่านไปประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ เป็นวันที่เขานั้นโดดเรียนไปนั่งเล่นตรงสวนผลไม้ใกล้ๆกับโรงเรียนนี่แหละครับ ซึ่งเจ้าของสวนเนี่ยรู้จักกันดี เป็นแม่ของเพื่อนในห้อง พอไปถึงครับก็ไปเจอกับแม่ของเพื่อนที่ทำที่สวนเนี่ยครับ แกกำลังเก็บผลไม้อยู่ ก็เลยเข้าไปทักทายแม่เพื่อนครับ แล้วก็เลยชวนคุยไปด้วยกัน ช่วยแกเก็บผลไม้ไปด้วย แล้วก็คุยกันถึงเรื่องที่ว่าเขาเนี่ยเห็นผีตัวหนึ่งที่อยู่ในโรงเรียน ที่ว่าเป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนั่นแหละครับที่มานั่งข้างเขาในตอนนั้น แม่เขาก็พูดประมาณว่า แม่ก็ว่าอืมมันก็น่าจะมีจริงๆนะ พวกผีเนี่ย ถ้าเขาออกมาให้เราเห็นได้ขนาดนี้ เขาคงอยากจะให้เราช่วยแหละมั้ง อย่าไปกลัวเลย ตั้งแต่วันนั้นมาครับ ความกลัวของเขาเนี่ยก็เริ่มลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆ จนกลายเป็นว่าเริ่มชินไปเลยครับ มีอยู่ช่วงหนึ่งครับ เป็นช่วงที่เขาเห็นน้องผู้หญิงคนนี้บ่อยมาก ทุกครั้งที่เวลาไปเรียนที่ห้องคอมเนี่ยนะครับ จะได้ยินเสียงบ้าง บางทีเนี่ยก็จะเห็นว่ามีน้องเนี่ยครับเดินผ่านไปผ่านมาเหมือนกับเพื่อนคนก่อนที่เจอ เพราะว่าห้องคอมเนี่ยครับเคยมีประวัติเรื่องที่เขาพูดกันว่า บางครั้งบางคราวอยู่ดีคอมเนี่ยมันจะติดขึ้นมาเอง มีเพื่อนอยู่คนหนึ่งที่เคยมาก่อนเวลาครับ คาบต่อไปเป็นคาบเรียนคอม เขาเองเนี่ยรีบมาก่อนเพื่อที่จะมาจองคอม แต่ปรากฏว่าตอนเดินขึ้นมาในห้องคอมห้องนี้ เขาเห็นว่ามีคอมพิวเตอร์ตัวหนึ่งครับ เปิดอยู่ทุกตัวในตอนนั้นเนี่ยปิดหน้าจอกันหมด แต่มีคอมตัวหนึ่งครับเป็นแสงสว่างหน้าจอออกมา แล้วเหมือนกับว่า มันจะมีการเล่นอินเทอร์เน็ตครับเล่นไปเรื่อยครับเหมือนกับเปิดดูนู่นดูนี่ไป ในใจเนี่ยคิดว่าเพื่อนคนไหนว่าทำไมขึ้นมาไวจังแต่พอเดินเข้าไปใกล้ๆดูครับมันไม่มีใครนั่งอยู่ตรงคอมพิวเตอร์ตัวนั้นเลย แล้วเป็นไปได้อย่างไรที่คอมตัวนี้จะเปิดแล้วก็เมาส์เนี่ยขยับเลื่อนไปมาเอง ซึ่งทำให้ห้องคอมของโรงเรียนนี้นะครับเรียกได้ว่ามีเรื่องราวหลอนๆเกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย พอในช่วงที่เขานั้นเริ่มเข้าสู่ช่วงม หกครับคราวนี้เนี่ยตัวเองได้กลายเป็นประธานชมรมครับซึ่งในชมรมเนี่ยก็จะมีกิจกรรมเหมือนเดิมเลย เขาเองนั้นมีรับบทเป็นคนพาเด็กในชมรมครับเต้นก็พยายามขอห้องหลายๆห้องในโรงเรียนครับว่าขอใช้ห้องนี้มันเป็นการแบบว่าซ้อมได้ไหม โรงเรียนเนี่ยเหมือนกับว่าจะไม่ค่อยอนุญาตให้ใช้ครับแต่ครูคนหนึ่งที่อยู่ที่ห้องคอมคนนั้นเนี่ย เขาบอกว่าเขาอนุญาตให้ใช้ห้องคอมครับสามารถเอาห้องคอมเนี่ยไปเป็นที่ซ้อมเต้นกันได้เลยปรากฏว่าก็ไม่รู้ทำอย่างไรครับแม้จะรู้ว่าห้องคอมนี้มีประวัติอะไรก็ตามแต่มันจำเป็นจริงๆครับที่จะต้องใช้ห้องในการซ้อมเต้น ตอนนั้นก็ได้นัดน้องๆมาซ้อมเต้นที่ห้องหลังเลิกเรียนครับ ตอนนั้นเนี่ยซ้อมประมาณสามวันก่อนกิจกรรมจะเริ่มสองวันแรกเนี่ยก็ซ้อมกันด้วยผ่านไปด้วยดีครับปกติเลยไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเรื่องราวหลอนๆเนี่ยแทบจะไม่ได้เจอกันเลยครับ พอเข้าสู่วันที่สามเท่านั้นแหละครับเกิดเรื่องจนได้ มีเด็กคนหนึ่งในชมรมครับ น้องเนี่ยมันไม่เชื่อว่าเรื่องผีที่เขาเล่ากันเนี่ยมันจะเป็นเรื่องจริงมันก็พูดขึ้นมาเสียงดังเลยครับว่าผีบ้าอะไรวะไม่กลัวหรอกผีไม่มีจริงหรอกบ้าบอวะพวกรุ่นพี่อ่ะ เขาเองก็เลยบอกไปมันว่าน้อง ถ้าน้องไม่เชื่อเนี่ย เดี๋ยวน้องก็ได้รู้นะถ้าไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะเว้ยแต่เดี๋ยวถ้าเกิดเองไม่เชื่อจริงๆอ่ะ เองอยู่ช่วยพี่เก็บของที่ห้องก็แล้วกัน อยู่กับพี่สองคนเนี่ยแหละ หลังจากนั้นครับซ้อมเต้นเสร็จทุกคนก็แยกย้ายกลับบ้านกันครับเหลือเพียงแค่ตัวของเขาแล้วก็น้องคนนั้นนั่นแหละครับที่นัดกันเอาไว้ก็พากันทำความสะอาดห้องคอมไปเรื่อยครับในระหว่างที่กำลังทำความสะอาดนี้อยู่ครับ น้องเนี่ยมันก็พูดไปเรื่อยครับว่า ผีบ้าบออะไรวะไม่เห็นจะมีจริงเลยขอเจอสักทีวะขอเจอจังๆเลยดีกว่าเจอแบบต่อหน้าต่อตาสักหน่อยเหอะจะได้รู้ว่ามีจริงไม่มีจริงในระหว่างนั้นครับเขากับรุ่นน้องเนี่ยก็กำลังไล่ปิดหน้าต่างกันครับซึ่งน้องเนี่ยมันก็เริ่มปิดตั้งแต่ท้ายส่วนเขาเองเนี่ยมาปิดตอนต้นครับน้องมันก็ไล่ปิดมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนมันสะดุดอยู่บานบานหนึ่งครับมันยืนอยู่ตรงหน้าต่างนั้นแล้วมันก็พูดว่า เฮ้ยเฮ้ย น้องทำอะไรเนี่ยน้องทำอะไร น้อง น้องจะทำอะไรวะ ออกมาออกมาอยู่ยืนตรงนั้น เขาเองเนี่ยก็หันไปดูครับน้องมันพูดอะไรของมันวะคิดว่ามันแกล้งครับเขาก็ไม่สนใจเขาก็ปิดหน้าต่างต่อ แต่สักพักหนึ่งครับไอเด็กคนนี้ที่มันยืนปิดหน้าต่างอยู่ท้ายห้องเนี่ย มันก็เอามือกุมหัวบอกว่าเอ้ยเชี่ยอะไรวะเนี่ยหลังจากนั้นเด็กคนนี้มันก็วิ่งออกมาครับมันวิ่งออกมาจับเขาแล้วก็เขย่าว่าพี่พี่พี่ผมไม่อยู่แล้วผมไม่อยู่แล้วผมไปก่อนนะพี่ผมไปแล้วแล้วก็มันยกมือไหว้แล้วมันก็เดินออกไปห้องจากห้องคอมเนี่ยหน้าตาเฉยเลยครับเขาเองก็ไม่รู้ครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นจนเขาเนี่ยก็เริ่มปิดหน้าต่างจนเสร็จแล้วก็รีบล็อกห้องออกมาครับจนได้มาถามน้องคนนี้ครับว่าเมื่อกี้เองเห็นอะไรวะ ไอเด็กคนนี้มันก็เล่าให้ฟังครับว่าพี่ เมื่อกี้ผมเห็นเด็กผู้หญิงคนนึง ยืนอยู่ตรงระเบียงหน้าตรงห้องคอมนั้นน่ะ จู่ๆเด็กผู้หญิงคนนี้มันก็กระโดดลงต่อหน้าเลยพี่กระโดดลงตึกไปเลยเห็นต่อหน้าต่อตาเลยผมเนี่ยแทบจะใจหายเลยนะพี่แบบผมเห็นเลยจังๆเลยว่าเด็กผู้หญิงคนนี้กระโดดลงไป แต่พอผมลงมา มันไม่มีร่างของน้องคนนั้นเลยอะพี่ผมงงมากเลยมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เขาก็เลยบอกว่า มึงโดนผีหลอกแล้วเดี๋ยวพี่เล่าให้ฟังตอนสมัยพี่ม สี่เนี่ยพี่ก็เจอแบบนี้แต่เขามาในสภาพดีนะมันดูไม่ได้น่ากลัวอะไรเลย ไอ้น้องคนนี้มันก็เล่าให้ฟังครับว่าพี่ แต่ผมไม่ได้เจอสภาพดีดิ สิ่งที่ผมเห็นเนี่ย ผมเห็นว่าน้องผู้หญิงคนนั้น เลือดเนี่ยไหลออกมาจากหัว หัวของเด็กเนี่ยมันมีรอยบุบค่ะ มันเป็นรอยบุบที่เหมือนกับอะไรของแข็งกระแทกหรือเปล่าก็ไม่รู้ แล้วก็แบบได้ยินเสียงจากน้องผู้หญิงคนนั้นว่า พี่ ให้หนูเข้าห้องก่อนได้ไหม หลังจากนั้นครับเขาบอกว่าเขาเนี่ยไม่รู้จะทำอย่างไรจริงๆพี่เด็กผู้หญิงคนนี้หันมาพูดกับผมแล้วน้องเนี่ยก็กระโดดลงไปเลย ทำมาตัวของเขาเนี่ยพอได้รู้เรื่องราวทั้งหมดนี้ ก็ชัดเจนเลยครับว่า ห้องคอมที่เขาเจอตอนที่สมัยเรียนม สี่ กับเรื่องที่เด็กเจอเนี่ยน่าจะเป็นคนคนเดียวกันวิญญาณตัวเดียวกันกับที่เขาเจอ เพียงแต่ว่าตอนที่เขาเจอนั้นเนี่ย ไม่ได้ไปท้าทายอะไรครับก็เลยแบบมาดีหน่อยแต่น้องคนนี้ดันไปพูดท้าทาย จนสุดท้ายครับเขาเนี่ยมารู้เรื่องราวทีหลังครับว่าไอ้น้องคนนี้ที่เห็นว่าเด็กผู้หญิงเนี่ยกระโดดลงไปที่ว่าสภาพคือหัวแบบบุบเข้าไปแล้วมีเลือดอาบเนี่ยไอเด็กคนนี้นะครับหลังจากจบกิจกรรมเนี่ยมันทำเรื่องย้ายโรงเรียนหนีไปเลยครับ ซึ่งใครๆเขาก็พูดกันครับว่าโรงเรียนที่เขาอยู่กันเนี่ยมันมีเรื่องอาถรรพ์เกิดขึ้นมากมายเพราะว่าโรงเรียนนี้ครับสมัยก่อนเนี่ยมันเคยเป็นแบบสนามรบแล้วก็กลายมาเป็นโรงพยาบาลแล้วก็กลายมาเป็นโรงเรียนซึ่งแบบพวกรุ่นพี่ที่เขาเล่ากันนะครับว่า ห้องคอมเนี่ยเฮี้ยนจริงไม่รู้ว่าที่เขาพูดกันเนี่ยเป็นเรื่องจริงไหมนะเขาบอกว่ามันมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง เหมือนกับแบบอกหักกับรุ่นพี่หรือประมาณนี้แล้วก็แบบคิดสั้นกระโดดฆ่าตัวตาย แต่เรื่องราวเรื่องนี้เนี่ยมันก็ถูกปิดเป็นความลับซึ่งเขาเองก็บอกว่าไม่รู้ว่าเรื่องที่เขาพูดกันเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าแต่ตอนที่เขาเห็นเนี่ยเขาบอกเขาเห็นเต็มๆสองตาจริงๆหรือค่อนข้างที่จะมั่นใจว่าเรื่องที่เขาเล่ากันว่าผีในห้องคอมเนี่ย น่าจะเป็นเรื่องจริงครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเรื่องราวความสยองขวัญในโรงเรียนชื่อดังที่จังหวัดอุทัยนี้ โรงเรียนไหน มีเรื่องอะไรแปลกๆอีกลองคอมเมนต์ให้เพื่อนได้อ่านกันหน่อยนะครับ สำหรับในค่ำคืนนี้ก่อนจากกันไปถ้าคุณชอบเรื่องผีเรื่องราวสยองขวัญเราคือพวกเดียวกันครับผมเชื่อว่ายังมีอีกหลายโรงเรียนเลยครับที่มีเรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้นยังไงถ้าเจอเนี่ยสามารถส่งเรื่องราวหลอนๆของคุณมาได้ที่ Facebook Fanpage nuenglc พิมพ์มาเลยครับว่า nuenglc ใน Facebook รับรองครับว่าผมนั้นรออ่านเรื่องราวหลอนๆจากทุกคนอยู่ สำหรับในค่ำคืนนี้ก่อนจากกันไป ราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ
Tilly, tilly, bom, can you hear him closing in? Hiding around the corner, staring right at you.